ขอกำลังใจจากอาจารย์ให้เด็กที่ถูกพ่อแม่ทิ้งที่โรงพยาบาลแล้วมีคนขอไปเลี้ยง เด็กรู้สึกไม่ดีกับแม่แท้ๆขอคำแนะนำจากอาจารย์ มันอยู่ที่คนสอนแล้วแหละ คนสอนจะสอนยังไง เด็กที่โดนทิ้งในโรงพยาบาลมันจะไปรู้สึกกับแม่ไม่ดีได้ยังไง ถ้าไม่มีใครไปเสี่ยมไปสอนมัน ถูกต้องป่ะมันยังเป็นเด็กทารกอยู่เลย ดังนั้นคนที่เลี้ยงเอาไปคนไปเลี้ยงอ่ะควรจะต้องเลี้ยงเขาเหมือนเขาเป็นลูกจริง ๆ แล้วต้องให้เขาไม่รู้สึกขาด แล้วต้องไม่ให้เขาเนี่ยตำหนิแม่ผู้ให้กำเนิด เพราะมันจะเป็นวิบากกรรมต่อเขา คนเป็นแม่ผู้ให้กำเนิดทอดทิ้งลูก เขาย่อมมีวิบากของเขา เราไม่ต้องไปบริโภคร่วมในวิบากนั้น ถ้าเราไปด่าแม่ตัวเอง แม้แม่ไม่เคยเลี้ยงมา แต่เขาก็เป็นผู้มีอุปการะคุณ อย่างน้อยที่สุดเขาก็เลี้ยงเราในฐานะที่เราเป็นทารกอยู่ในครรภ์มารดา แต่คลอดออกมาเขาไม่ได้เลี้ยงลูกเรา อย่างน้อยที่สุดเขาก็มีอุปการะในฐานะ 9 เดือนแรก ที่เขาทำให้เราเกิดมามีชีวิตในปัจจุบันได้ แต่เขาไม่ได้ขวนขวายในการเลี้ยงดูเราทอดทิ้งเราไปตั้งแต่เด็ก เราก็ไม่จำเป็นต้องตอบแทนบุญคุณเพราะอะไรเราหาเขาไม่เจอ แต่เราก็ไม่ควรแก่การไปดูถูกเหยียดหยามคนที่เป็นผู้ให้อุปการะคุณเราก่อน คนแรกคือแม่ผู้ให้กำเนิด ไม่ควรไปดูถูกเหยียดหยามไม่ควรไปไม่พอใจ หน้าที่คนเป็นแม่บุญธรรมในปัจจุบันควรแก่การสั่งสอนเขาให้เข้าใจตามหลักเหตุผล เข้าใจให้เข้าใจเหตุผลมีความเมตตาต่อแม่ผู้ให้กำเนิด ว่าเขาคงมีเหตุผลของเขา เขาคงมีความทุกข์ยากลำบากเห็นเจ้าเขา วุฒิภาวะของเขาในยุคนั้นคงไม่มากพอ จึงทอดทิ้งเรา แต่วันนี้เขาอาจจะมีความเห็นถูกต้องแล้วเขาอาจจะรู้สึกตามหาเราอยู่ก็ได้ แต่เราไม่ต้องไปกังวลตรงนั้น เราไม่จำเป็นต้องไปสนใจตรงนั้น มีสติอยู่กับปัจจุบันขณะ สนใจคนเป็นแม่ในปัจจุบันขณะ ก็พอแล้ว